สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเทือกเขา และไม่เคยประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังมาก่อน ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าบริเวณเทือกเขาพนมเบญจา มีการตัดไม้เป็นจำนวนมาก ประกอบกับช่วงหลายวันที่ผ่านมา มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้ว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้น
ตอน10 โมงถึงเลย กว่าไปดินดังนะ ดังว่าบึ้มบึ้มผมไม่เกิน3 นาทีน้ำตึงเม็ดเลย นี่บ้านคนนะเดี๋ยวอยู่บนเดี๋ยวสูงยังไงจะหมดเลย
นอกจากนี้สถานการณ์ในพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วง และต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ฝายที่กั้นน้ำไว้บางส่วน ก็ไม่สามารถที่จะทนแรงต้านทานของน้ำได้แล้ว ด้านหลังของผมนะครับคือฝายกั้นน้ำที่ไม่สามารถต้านระดับความแรงของน้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาพนมเบญจาได้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอีกกว่า 20 คน ซึ่งทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลเขาพนม ขณะที่ทางหน่วยงานในพื้นที่พร้อมกับหน่วยกู้ภัย ก็ได้ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้แล้ว และติดตามค้นหาผู้ที่รอดชีวิตต่อไป สรวิทย์ โกศยการนนท์รายงาน